โอ๊ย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 ตายแล้วโทรศัพท์เป็นอะไรเนี่ยไม่น่าสะใจเลยโอ้ย ใจเย็นๆก่อนสิลูกรัก ไม่เอาอะหนูจะเอารุ่นใหม่ งั้นเอา iPhone 5 แม่ไปใช้หน่อยได้ไหมลูก โทรศัพท์อะไรกันแม่โบราณเขาใช้กันรุ่นนี้จะเอารุ่น โอ้ยพังไหมเนี่ยใจเย็นๆก่อนสิลูกรัก มีอะไรกันเหรอครับแม่ แมงมาพอดีเลยมาอยู่เป็นเพื่อนอาร์ตด้วยนะอาร์ตโวยวายว่าอยากได้โทรศัพท์ใหม่เดี๋ยวแม่จะหาเงินไปซื้อให้อาร์ตก่อน โอ้โหพังไหมเนี่ยอาร์ตนี่แกเป็นบ้าเลยล่ะขว้างโทรศัพท์ทิ้งทำไมก็เราอยากได้เครื่องใหม่อะถ้าเราไม่ทำแบบนั้นแม่ก็ไม่ซื้อให้ นี่แกรู้ไหมกว่าจะหาเงินซื้อโทรศัพท์ได้แต่ละเครื่องอะพ่อกับแม่ต้องเหนื่อยขนาดไหนจริงเหรอ งั้นแมงก็ไปช่วยแม่ทำงาน ดิจะได้มีเงินมาซื้อโทรศัพท์ให้เราแกนี่มันไม่มีสำนึกเลยจริงๆเดี๋ยวเราใส่ให้ดู โอมนะโมพุทธายะ โอ้ ไปซื้อเครื่องใหม่เอาชาติหน้าแล้วกันอาร์ตรับรองแกได้รุ่นใหม่แน่ ดูนี่สิลูกรักแม่ซื้อมาให้แล้ว โอ้อาร์ตหลับไปแล้วครับ อ่ะงั้นแม่ให้แกเล่นก่อนแล้วถ้าอาร์ตตื่นแล้วก็เอาให้อาร์ตด้วยนะ